ตอนนี้นะครับก็ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะฮะ จริงๆแล้ววันนี้ต้องขอสารภาพว่าจริงๆแล้ว ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แต่ว่าพอเห็นแฟนๆแล้วรู้สึกว่า หายป่วยทันทีเลย นะครับผมวันนี้ กันนภัทรจัดเต็มครับผมแล้วก็ เตรียมเพลงมาฝากทุกคนเยอะมากนะครับแล้วก็วันนี้ทราบมาว่าเพิ่งมีงานพลุไป
ใช่
แต่ละคนไหนใครไปงานพลุบ้างฮะ
โอ้ติดอยู่ชั่วโมงกว่า
ไปหมดเลยเหรอ
ชั่วโมงกว่าค่ะ
แล้วก็กลับมาใช่ป่ะ
มาดูกัน
มาดูกันเหรอ ใช่เปล่า จริงเหรอ ได้เลยถ้ามาดูกันนะครับวันนี้ผมมี สิ่งที่ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่ากันนภัทรเนี่ยแดนซ์ดีมาก ไม่รู้ใช่ป่ะ ไม่รู้ใช่ป่ะ ไม่รู้เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ ยกทีย้ายทีไม่เอาใจฉันฟัง อุตส่าห์เอาไว้ก็ยังไม่ไหวชอบเธอว่าแกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคิดกันดูหน่อย และเธอจะหลอกก็รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเต้นแรงแค่ไหน ฉันว่าเธอจะมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรักแล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไงทำไมต้องอายล่ะก็แค่อยากรู้จังหวะไหนคนจับได้ไหมล่ะไม่ขอจับจังหวะกูฉันลอยวอนคิดเหมือนกันหรือเปล่าล่ะสุดสัญญาให้เราทราบได้เปล่าส่งเสียงหน่อยล่ะ ยอดเยี่ยม ได้ใจได้ใจรู้ไหมเธอได้ใจ เอาใจฉันไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ได้อีกได้อีกยิ่งโดนใจง่ายอีก อย่าปล่อยละลายละลายแล้วลอยไม่ชัวร์ไป ไม่ปล่อยอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักเธอที่หลอกก็รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเป็นไรแค่ไหน มันในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง มันในใจฉันเต้นแบบ พร้อมกัน
ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม
เยี่ยมมากก็ใจมัน
มันเป็นจังหวะรัก
แล้วเธอล่ะ
เป็นจังหวะยังไง
สุดยอดมาก มันในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง เอาอีกไหม